เอกสายไหมต้องรอดได้ประกันตัวรอดนอนคุก ท้าชนทนายบอสพอล ลั่นส่งของขวัญใหญ่ก่อนปีใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา เกิดความเคลื่อนไหวสำคัญในกรณีคดีความที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรง นายเอกภพ เหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหลังจากถูกกลุ่มบอสดีไอคอนกรุ๊ป มอบหมายให้ทนายความแจ้งความ ในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า สี่ ชั่วโมงในการสอบปากคำก่อนที่พนักงานสอบสวนจะอนุญาตให้ประกันตัวด้วยวงเงิน ห้าหมื่น บาท โดยนายเอกภพได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความพยายามเล่นงานเขา และทีมงานเพจสายไหมต้องรอดด้วยกระบวนการทางกฎหมาย หลังการปล่อยตัวชั่วคราว นายเอกภพเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่า ตลอดระยะเวลาการทำงานของเพจสายไหมต้องรอด เขาและทีมงานได้ตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนจะส่งต่อให้เจ้าหน้าที่รัฐทุกครั้ง โดยเฉพาะในกรณีล่าสุดที่กลายเป็นคดีความ เขาได้ส่งมอบหลักฐานที่มีทั้งบันทึกการสนทนา และข้อความแชทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแก่พนักงานสอบสวน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ วันนี้ผมได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยวงเงิน ห้าหมื่น บาท ซึ่งคดีนี้มีต้นตอมาจากกลุ่มบอสติไอคอนกรุ๊ป ที่ส่งทนายมาแจ้งความเอาผิดผมแต่ผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และได้ชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงให้เจ้าหน้าที่ทราบหมดแล้ว นายเอกภพกล่าว นายเอกภพยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่า เขาไม่เพียงปฏิเสธข้อกล่าวหาเท่านั้น แต่ยังเตรียมเดินหน้าต่อสู้กับผู้ที่ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จในทุกกรณี โดยที่ผ่านมาเขาได้ดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับพยานเท็จบางรายแล้ว เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับบุคคลอื่นที่คิดจะกระทำผิดในลักษณะเดียวกัน ใครก็ตามที่ให้ข้อมูลเท็จ หรือพูดให้ร้ายผมและทีมงานสายไหมต้องรอด จะต้องถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด และในส่วนของทนายบอสพอที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ ผมขอบอกเลยว่าผมเตรียมของขวัญไว้ส่งให้เขาแน่นอนก่อนถึงปีใหม่ นายเอกภพกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นใจ คำว่าของขวัญที่เขากล่าวถึง ถูกตีความจากผู้สื่อข่าวว่าอาจหมายถึงการเปิดเผยข้อมูลสำคัญบางอย่าง หรืออาจเป็นการเดินเกมทางกฎหมายที่มีน้ำหนักมากขึ้น เพื่อเอาผิดฝ่ายตรงข้ามอย่างเด็ดขาด ในช่วงท้ายของการให้สัมภาษณ์ นายเอกภพยังย้ำถึงความโปร่งใสของทีมงานเพจสายไหมต้องรอด โดยกล่าวว่า การดำเนินการทุกอย่างมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือประชาชน และให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้น โดยเขาไม่เคยรับเงินหรือผลประโยชน์จากผู้ใด ผมขอย้ำว่าตลอดการทำงานของเพจสายไหมต้องรอด เรามุ่งเน้นช่วยเหลือประชาชน และประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตามหน้าที่ที่ควรทำ ไม่มีกรณีใดที่ผมหรือทีมงานรับเงินตอบแทนจากการช่วยเหลือ นอกจากนี้ นายเอกภพยังปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับกรณี ที่มีการอ้างอิงคำพูดของเขาเพื่อยื่นร้องเรียนต่อหน่วยงานต่างๆ โดยระบุว่าไม่รู้เรื่องและไม่เคยมีส่วนร่วมในกระบวนการดังกล่าว ทางด้านพนักงานสอบสวนเปิดเผยว่า การสอบปากคำในครั้งนี้ได้รับข้อมูลสำคัญหลายประการจากนายเอกภพ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินคดี แต่ยังต้องรอการพิจารณาความน่าเชื่อถือของหลักฐานและข้อมูลทั้งหมด โดยยืนยันว่ากระบวนการทั้งหมดจะเป็นไปอย่างโปร่งใส ขณะนี้คดีดังกล่าวอยู่ระหว่างการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ โดยมีความสนใจจากประชาชนจำนวนมากถึงทิศทางของคดีนี้ ทั้งในมุมของนายเอกภพที่ประกาศเดินหน้าสู้กลับ รวมถึงของขวัญที่เขายืนยันว่าจะมอบให้ทนายบอสพอลก่อนปีใหม่ ความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายดูจะยังไม่จบง่ายๆ และอาจเพิ่มความร้อนแรงขึ้นในช่วงปลายปี งานนี้ต้องติดตามต่อไปว่าใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในกระบวนการทางกฎหมาย และบทสรุปของคดีที่สะเทือนสังคมครั้งนี้จะออกมาในรูปแบบใด